คุณระวัง
เป็นอะไรไหมครับ โอเคหรือเปล่า โอเคใช่ไหมครับเจ็บตรงไหนไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ ต้องเข้างานละ
การที่เราจะออกไปจากชีวิตใครสักคน โดยที่ยังรักและผูกพันมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆว่าไม่เฉิด เฉิด
ค่ะพี่โส เฉิดเข้าใจพี่โสนะคะ
ยิ่งถ้ามีลูก ก็ยิ่งทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนเข้าไปอีก
แล้วนอกจากเรื่องนอกใจ คุณพันกิจเขาเป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดีไหมคะ
ในเรื่องของความเป็นพ่อ เขาเป็นพ่อที่ดีที่สุด
ไม่ว่าพี่โสจะเลือกทางไหนเนี่ย เฉิดเป็นกำลังใจให้พี่โสนะคะ แล้วพี่โสก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่า เฉิดจะรู้สึกไม่ดีเรื่องของคุณพันกิจ เฉิดว่าเขาคงไม่กล้ามายุ่งกับเฉิดแล้วล่ะค่ะ
ถึงจะไม่เป็นเฉิด ก็คงจะเป็นคนอื่นอยู่ดี
พี่โสลองคิดดูดีๆนะคะ เฉิดว่ายิ่งเราโตขึ้นเนี่ย เราคงไม่ได้ทุกสิ่งแบบที่เราต้องการหรอกค่ะ แล้วเราก็คงไม่ได้มีความสุขได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ความรักความผูกพัน มันทำให้ตัดขาดกันได้ยากจริงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ยากมากจริงๆ มีอะไรก็รีบพูดเถอะนะเฉิดต้องไปทำงาน
คือ ผมจะมาบอกว่า คุณยอดบอกว่าจะหย่าให้นะครับ
อย่าเหรอ
ใช่ครับ ผมรู้สึกถึงความจริงใจ ว่าเขารู้สึกผิดจริงๆนะ
นี่นายยังเชื่ออีกเหรอว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยอะ
เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อ
แต่เฉิดไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมเป็นเชอเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันแต่ว่า ช่างมันเลยครับ เพราะที่ผมมาวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเพื่อโน้มน้าวให้เชอเชื่อเหมือนผม
แล้วนายมาพูดเรื่องอะไร
เรื่องของเราครับ ผมแค่จะมาบอกว่าผมรู้สึกโล่งอกมากกว่าเสียใจนะ ที่ยอดเขาขอหย่า เพราะมันยิ่งทำให้ผมมั่นใจว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้รักเขาเลย ในใจผมมีแต่เชอจริงๆ
ที่นาจะพูดนี่นาจะพูดแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้ผมคงทำได้เท่านี้ แต่ถ้าวันนี้ผมมีอิสระขึ้นมา ผมจะทำมากกว่านี้แน่นอน ถึงแม้จะฟังดูเห็นแก่ตัว แต่ขอให้ผมได้พูดมาเถอะนะ รอผมนะครับเชิด